กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ ตั้งแต่กำเนิดเลย
จะเห็นได้ว่าตาข้างซ้ายเนี่ยครับเปิดได้ประมาณครึ่งลูกมันมีปัญหายังไงบ้างน้องน้องมิ้น
ใช่ค่ะ อ่า เห็นได้บ่ชัด
การมองเห็นเนาะเพราะว่ามันลืมตาได้ไม่สุดเทียบดูชัดๆเลย
บ่ชัด
ตาสวยมากนะครับ ตาเดิมที่ว่าดีอยู่แล้วก็สวยขึ้นอีก ส่วนตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยเราก็ดึงเปิดยกชั้นตาให้อย่างสวยนะครับ นอกจากจะได้แก้ไขปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแล้ว ยังได้ตาที่ดูสวยแล้วก็ดูมั่นใจขึ้นมากๆ วันนี้สวยหวานจริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับอยู่กับหมอทอมมี่นะครับตีสมพลคลินิกนะครับ วันนี้หมอทอมอยู่กับคุณน้องอย่างเอ่ย
น้องมิ้นค่ะ
น้องมิ้นนะครับ น้องมิ้นอยู่บ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ่า อยู่ป้าวเจ้า
อยู่เป้าเนาะ
ค่ะ
อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่มาติดตามผลนะครับ
พร้าวเชียงใหม่
หลังทำตาสองชั้นนะครับ แก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงครบสามเดือนนะครับ เปรียบเทียบกันกับรูปเมื่อสามเดือนที่แล้วที่เรามาเนาะ
เจ้า
กับวันนี้นะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เพราะเมื่อจากแต่ก่อนเนาะ เวลาจะถ่ายรูปอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้มุมกล้องเยอะ แต่ว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยเราก็คือมั่นใจ เราสามารถ อ่า ถ่ายรูปได้ทุกมุมตามที่ใจเราต้องการค่ะ
อื
แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบได้ดีขึ้นนะคะมัน
ม อ่า
มันมั่นใจ
ทำไมน้องมิ้นถึงแบบตัดสินใจอยากมาแก้ไขปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงกับหมอที่ทรงพลคลินิกครับผม
ก็คือว่าต้องเล่ามาตั้งแต่ความเดิมว่ามีความตั้งใจที่จะทำศัลยกรรมอยู่ละ แต่ทีเนี้ยเราก็ยังหาคลินิกที่ยังตอบโจทย์เราบ่ได้เตื้อไอ้กะ แล้วก็คุณแม่เปิ้นไปเปิดเจอ อ่า รีวิวของน้องเคสผู้ชายอะกะ ที่เปิ้นมี อ่า ปัญหาเหมือนกัน
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงใช่เคสของน้องผู้ชาย
ใช่ค่ะ ก็แล้วก็เลยเข้าไปดู เข้าไปดูรีวิว แล้วก็
แล้วก็รู้สึกว่าเห็นน้องเขาแบบทำออกมาแล้วดูเปลี่ยนแปลงเยอะ
ดูเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วก็ดูแบบบุคลิกดีขึ้น
ใช่ใช่
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากให้โอกาสตัวเองในการที่จะมาเสริมสร้างความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเลือกมาที่ทรงพลคลินิกเจ้า แล้ววันนี้ก็ประทับใจ
อ๋อ การตัดสินใจครั้งนี้นะอ่ะให้ดูกระจกดูดีๆว่าฮื้อคะแนนหรือฮื้อความสุขตัวเองมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
อืม ก็ร้อยเต็มร้อยค่ะ
ร้อยเต็มร้อยเนาะมันความรู้สึกมันแบบโอ้โหมันไม่ใช่ความสวยเนาะมันคือความมั่นใจเนาะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาโดยตลอดชีวิตสำหรับใครที่เปิ้นมีปัญหาครับผมก็คือตาไม่เท่ากันกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่กำเนิดเนาะน้องมิ้นมีอย่างจะฝากบอก
ก็
เพื่อนๆบ้าง
ถ้ายังหาคลินิกยังบ่ได้เตือก็ลองเข้ามาดูตีทรงพลคลินิกก่อนก็ได้ค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาได้ดีมากเจ้า
เนาะ อืมบอกได้เลยว่าวันนี้มันแบบ
บ่ บ่ผิดหวัง
วันนี้เห็นหน้าน้องมิ้นแล้วรู้สึกว่าอดไม่ได้ที่จะต้องมาแชร์ความสุขเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับ
นี่ก็อยากขอบคุณหมอเหมือนกันที่ให้ หน้าใหม่
ฮือหน้าใหม่เนาะโอ้โหตื้นตันน้องจะร้องไห้ โอเคก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่มาที่นี่เนาะก็หมอก็ดูแลแบบสุด
อืม ค่ะ เต็มที่เต็มที่ค่ะ
สุดฝีมือสุดหัวใจเหมือนกันเพื่อที่จะให้งานออกมาดีที่สุดเพราะหมอเชื่อว่าใบหน้าเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเราเองแล้วนะครับวันนี้หมอทอมมี่กับน้องมิ้นขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม